สำหรับเมนูกาแฟที่พี่เน่แชร์ในคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นกาแฟที่เราจะเกี่ยวข้องกับคาราเมลทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้พี่เน่ก็เลยว่าเดี๋ยวมาแชร์ให้ ห้า สูตรเลยละกันค่ะ กับ ห้า สูตรกาแฟที่เราใช้คาราเมลค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆแล้วนะคะสำหรับเมนูกาแฟที่พี่เน่แชร์ในคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นกาแฟที่เราจะเกี่ยวข้องกับคาราเมลทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือพี่เน่จะมีไซรัปคาราเมลแล้วก็มีซอสคาราเมลด้วยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นไซรัปแล้วก็ซอสที่เรียกว่าหลายๆร้านน่าจะมีกันเกือบทุกร้านเลยอย่างนั้นนะคะ วันนี้พี่เน่ก็เลยว่าเดี๋ยวมาแชร์ให้ ห้า สูตรเลยละกันค่ะ กับ ห้า สูตรกาแฟที่เราใช้คาราเมลค่ะ ก็สำหรับไซรัปคาราเมลวันนี้ที่พี่เน่ใช้นะคะพี่เน่ใช้เป็นไซรัปของดาวินชีนะคะแล้วก็แล้วก็จะมีซอสคาราเมลของดาวินชีเหมือนกันนะคะ แล้วก็พี่เน่ใช้เป็นกาแฟตัวเบอร์สี่นะคะอาราบิก้าคั่วกลางเข้มค่ะ Italian roast นะคะ จะได้แบบว่าได้มีความรสชาติที่มันหลากหลายหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่เน่จัดการใส่กาแฟก่อนเลยค่ะ สำหรับเมนูกาแฟคาราเมลเมนูแรกนะคะพี่เน่ให้ชื่อว่าเมนูคาราเมลอัฟโฟกาโต้ค่ะ ก็น่าจะเป็นเมนูที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ แต่ว่าขอมาแชร์อีกทีนึงละกันค่ะสำหรับคาราเมลอัฟโฟกาโต้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมีไอศครีมเข้ามาอยู่ในเมนูกาแฟด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำกาแฟกันก่อนเลยละกันค่ะ เมนูนี้พี่เน่จะใช้กาแฟที่สองช็อตนะคะ แล้วก็จะดึงน้ำกาแฟออกมาสองออนซ์ค่ะ เดี๋ยวพี่เน่ทำกาแฟก่อนนะคะ น้ำกาแฟนะคะสองช็อตแล้วก็สองออนซ์พี่เน่ได้มาเรียบร้อยค่ะสำหรับอัฟโฟกาโต้นะคะเราก็จะต้องมีไอศครีมนะคะพี่เน่ก็เลือกเป็นไอศครีมวานิลานะคะส่วนมากก็ใช้ไอศครีมวานิลาแหละนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้อง fix นะถ้าลูกค้าอยากจะได้เป็นไอศครีมอย่างอื่นนะคะเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลยเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับ เมนูคาราเมลอัฟโฟกาโต้ค่ะพี่เน่ก็แนะนำเป็นไอศครีมวานิลานะคะเราจะมาใส่ไซรัปคาราเมลนะคะที่ก้นแก้วก่อนเลยค่ะหนึ่งปั๊มนะคะอ่ะพี่เน่ใส่ลงมาเลยนะคะหนึ่งปั๊มค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตักไอศครีมใส่นะคะเนี่ยค่ะสำหรับไอศครีมนะคะเดี๋ยวเราก็ตักได้เลยนะคะอันนี้พอดีพี่เน่คือซื้อมานะคะซื้อมาแบบเป็นถ้วยอย่างนี้ก็ขออนุญาตใส่ทั้งถ้วยเลยละกันนะคะอ่านี่ค่ะเราก็ตักแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วนะคะเราก็เทกาแฟสองช็อตสองออนเนี่ยค่ะเทลงไปได้เลยนะคะอ่าพี่เน่ก็เทเลยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเสิร์ฟไปให้ลูกค้าแบบว่าให้ลูกค้าไปเทเองก็ได้นะคะอย่างนั้นก็ได้ค่ะอันนี้พี่เน่คือทำเมนูให้ดูเนาะแล้วเราก็ราดด้วยซอสคาราเมลค่ะ อ่าอ่าเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูคาราเมลอะโฟกาโต้นะคะจะเห็นว่าพี่เน่มีการใส่ไซรัปคาราเมลนะคะก็ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะหวานเกินไปเนาะเพราะว่าเราใช้กาแฟสองช็อตกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สองออนนะคะก็เรียบร้อยนะคะหนึ่งเมนูค่ะสำหรับเมนูที่สองนะคะพี่เน่ให้ชื่อว่าเป็นเมนูคาราเมลไอซ์กาแฟนะคะเดี๋ยวเราจะมีส่วนผสมเพิ่มขึ้นมาค่ะก็คือจะมีนมสดรสจืดนะคะแล้วก็จะมีนมผสมค่ะที่พี่เน่ผสมเป็นนมข้นหวานสองกระป๋องบวกด้วยนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นเมนูคาราเมลไอซ์กาแฟนะคะพี่เน่จะทำกาแฟออกมาค่ะที่สองช็อตแล้วก็สองออนเหมือนเดิมนะคะไปทำกาแฟก่อน กาแฟสองช็อตสองออนนะคะพี่เนก็เตรียมมาเรียบร้อยค่ะทีนี้เรามาทำส่วนผสมของคาราเมลไอซ์กาแฟกันนะคะสำหรับคาราเมลไอซ์กาแฟค่ะพี่เน่จะใส่ไซรัปคาราเมลนะคะลงมาที่ก้นแก้วก่อนเลยได้เลยนะคะอ่ะสองปั๊มนะคะหรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะกดนะคะสองปั๊มเสร็จแล้วค่ะเราจะมาเพิ่มความหวานด้วยนมผสมนะคะเอาหวานปกติเลยก็ใส่เป็นหนึ่งออนได้เลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะแต่ว่าถ้าหวานไปก็ลดเพิ่มได้ตามที่ชอบเลยนะคะอาจจะเหลือแค่ครึ่งออนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ผสมเอาไว้นะคะก็คือใส่เป็นนมข้นหวานที่ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดที่ สิบมิลลิลิตร นะคะอ่าพอรวมเป็นนมผสมก็คือหนึ่งออนหรือว่า สามสิบมิลลิลิตร ค่ะเสร็จแล้วเรามาใส่นมสดรสจืดนะคะพี่เน่จะใช้นมสดรสจืดนะคะที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะก็คือสองออนครึ่งนั่นเองค่ะอ่าใส่ลงมาเลย เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะนี่นะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ถ้าหากว่าใครที่ลดหวานคือตรงนมผสมนะคะก็ให้เรามาเพิ่มในขั้นตอนของนมสดด้วยเนาะสมมติว่าถ้าเราลดนมผสมอะค่ะเหลือแค่ครึ่งออนแสดงว่านมสดของเราเราจะต้องใส่เป็นสามออนหรือว่า เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะเพิ่มลดแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะเสร็จแล้วให้เราเอากาแฟสองออนหกสิบมิลลิลิตร เนี่ยค่ะเทตามลงไปเลย แล้วก็คนให้ละลายเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ พอเราใส่น้ำแข็งแล้วเนี่ยค่ะเอาช้อนคนนิดนึงนะคะจะได้แบบว่ากาแฟจะได้ละลายเข้ากับน้ำแข็งเนาะพอลูกค้ารับแก้วไปแล้วเนี่ยดูดขึ้นมาเย็นเรียบร้อยอร่อยเรียบร้อยแบบนั้นนะคะแล้วเราก็เอาซอสคาราเมลค่ะมาโรย top หน้านะคะ แค่นี้เลยค่ะกับเมนูคาราเมล iced coffee นะคะหรือว่ากาแฟคาราเมลเย็นนั่นเองค่ะอ่ะง่ายไหมง่ายเนาะโอเคสองเมนูแล้วนะคะที่เราทำเป็นเมนูกาแฟคาราเมลแบบง่ายๆค่ะเมนูที่สามค่ะก็คือคาราเมลมัคคิอาโต้ร้อนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมี pitcher นะคะเข้ามาช่วยทำฟองนมค่ะเดี๋ยวเราก็คือจะทำฟองนมกันไว้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่ก็คือจะทำฟองนมก่อนเลยนะเดี๋ยวมาดูนะคะเราทำฟองนมคือพี่เน่ก็เทนมสดรสจืดนี่แหละค่ะใส่ใน pitcher นะคะแล้วก็ไปทำฟองนมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฟองนมมาเรียบร้อยนะคะเวลาที่เราต้องการทำคาราเมลมัคคิอาโต้ร้อนนะคะพี่เน่มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งค่ะส่วนมากแล้วคาราเมลมัคคิอาโต้ร้อนเราก็จะเสิร์ฟในแก้วสวยๆแบบนี้ได้นะคะเราจะใส่ไซรัปคาราเมลค่ะลงไปก่อนนะคะที่หนึ่งปั๊มค่ะพี่เน่ใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งปั๊มหรือว่า เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะใส่เลยนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะเทนมกับฟองนมเนี่ยค่ะเทตามลงไปก่อนเลยนะคะอ่าดูนะพี่เน่ก็เทลงไปเลย พอเวลาที่เราเทแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยค่ะให้เราเหลือพื้นที่ของแก้วเอาไว้หน่อยนะคะแล้วก็เราจะไปทำกาแฟหนึ่งช็อตหนึ่งออนเทลงมาในแก้วนี้เลยค่ะ เช็คเช็คกัน เสร็จแล้วนะคะให้เราเอาแก้วเนี่ยค่ะที่เราใส่นมนะคะมาลองได้เลยค่ะอ่านี่นะคะอันนี้ก็คือข้อดีของเวลาที่เรามีเครื่องที่เป็นหัวทอหรือว่าหัวสูงนะคะอ่ะพี่เน่กดกาแฟเลย เห็นไหมคะ อ่าเรียบร้อยค่ะนี่เสร็จแล้วนะคะเราก็ราดคาราเมลค่ะอ่าราดซอสคาราเมลนะคะลงไปที่บนหน้า ชึบ เรียบร้อยค่ะสำหรับคาราเมลมัคคิอาโต้ร้อนนะคะเป็นไงคะหน้าตาน่าทานเลยเนาะอ่ะเมนูที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่สี่ค่ะนั่นก็คือเมนูคาราเมลมัคคิอาโต้เย็นนั่นเองค่ะสำหรับเมนูคาราเมลมัคคิอาโต้เย็นนะคะพี่เน่จะปั๊มฟองนมไว้ก่อนเลยนะคะอ่าเราก็ไปเตรียมเหยือกปั๊มฟองนมมาค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ปั๊มเลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะได้ฟองขึ้นมาแบบนี้เราก็ไปแช่เย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะไปทำกาแฟก่อนนะคะกาแฟสองช็อตแล้วก็สองออนค่ะไปทำละ กาแฟสองช็อตสองออนได้มาแล้วนะคะสำหรับคาราเมลมัคคิอาโต้เย็นนะคะพี่เน่จะใส่ไซรัปคาราเมลค่ะลงมาที่สองปั๊มหรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร นะคะอ่ะใส่ลงมาเลยนะคะนี่ค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะถ้าหากว่าใครที่เป็นชอบแบบอยากจะได้แบบเป็นสูตรหวานๆนะคะให้เราเพิ่มนมผสมลงไปค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะทำเป็นสูตรหวานเลยละกันนะคะเสร็จแล้วเราใส่นมผสมลงมาหนึ่งออนนะคะถ้าใครที่อยากจะได้แบบว่าหวานน้อยก็ไปลดเอานะคะเหลือครึ่งออนหรือไม่ใส่เลยอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเป็นนมสดรสจืดนะคะพี่เน่จะใส่นมสดรสจืดลงมาที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะนี่นะคะแล้วเราก็เท คนให้เข้ากันค่ะ จริงๆต้องบอกว่าสูตรก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัวคาราเมลไอซ์คอฟฟี่นะคะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแยกชั้นเท่านั้นเองค่ะแล้วก็จะมีฟองนมนะคะอันนั้นคือความแตกต่าง พอเราคนนมผสมนมสดไซรัปคาราเมลเข้าด้วยกันเรียบร้อยเราก็เติมน้ำแข็งเต็มแก้วได้เลยค่ะ นี่ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะแต่ไม่ต้องถึงขั้นพูนนะคะเสร็จแล้วเราก็เอากาแฟเนี่ยค่ะ top หน้าลงไปได้เลยนะคะ ที่พี่แน่บอกว่าไม่ต้องพูนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือพื้นที่สำหรับใส่ฟองนมค่ะอันนี้คือฟองนมที่เมื่อกี้พี่เน่ทำไว้นะคะที่พี่เน่ปั๊มเมื่อกี้ค่ะแป๊บเดียวเองนะคะแค่ช่วงเราทำกาแฟเห็นไหมคะว่าได้ฟองมาแบบเนียนเลยเนาะอ่ะแล้วเราก็ตักใส่ได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะใช้เป็นแบบวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะอ่าเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วพี่เน่ก็เอาซอสคาราเมลค่ะราดตามนะคะพร้อมหน้า แค่นี้เราก็ได้มาเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้เย็นเราเรียบร้อยนะคะเป็นไงคะง่ายไหมคะอย่าลืมนะคะว่าจริงๆสูตรหลักๆก็คือประมาณนี้แต่ว่าเพิ่มหวานลดหวานของเอ่อตัวนมผสมก็คือเอาที่เราชอบนะคะอ่ะสี่เมนูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่ห้ากันค่ะเมนูที่ห้าก็คือคาราเมลมัคคิอาโต้ปั่นนั่นเองค่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปั่นกันก่อนนะคะ สำหรับคาราเมลมัคคิอาโต้ปั่นนะคะเดี๋ยวพี่เนก็ไปทำกาแฟมาก่อนเลยนะคะสองช็อตสองออนเหมือนกันค่ะ กาแฟสองช็อตสองออนนะคะก็ได้มาเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวพี่เน่เทใส่ในถ้วยตวงก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมสูตรก่อนที่เราจะปั่นค่ะพี่เน่ก็จะใส่ไซรัปคาราเมลนะคะใส่ไปที่สองปั๊มหรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนเดิมนะคะอ่า นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะก็ใส่นมผสมค่ะนมผสมเราจะใส่กันที่สองออนนะคะหกสิบมิลลิลิตร นมข้นหวานสี่สิบแล้วก็นมข้นจืดยี่สิบนะคะอ่ะก็คือถ้วยนี้หนึ่งออนครึ่งนะคะแล้วก็อีกครึ่งออนค่ะ นมสดรสจืดค่ะที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ถ้าหากว่าคำนวณง่ายๆก็คือว่าสูตรเหมือนคาราเมลมัคคิอาโต้เย็นเลย แต่เพียงแต่ว่าพี่เน่เพิ่มนมผสมขึ้นมาอีกหนึ่งออนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาเขาไปผสมกับน้ำแข็งไม่งั้นเดี๋ยวจะจืดเนาะ พอเราคนเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่โถปั่นได้เลยค่ะอ่าพี่เน่ก็ใส่โถปั่นลงไปเลย ถ้าร้านไหนที่มีผงปั่นนะคะ ให้เราใส่ผงปั่นลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่เน่ก็ใส่ผงปั่นไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำแข็งค่ะหนึ่งแก้วกับอีกหน่อยหนึ่งเนาะ หนึ่งแก้วกับอีกนิดนึงนะคะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาซอสคาราเมลค่ะเอามาโรยที่ขอบแก้วก่อนเลยนะคะ นี่ เพิ่มความหน้าตาน่าทานนี่เลยค่ะ แล้วเราก็เทกาแฟปั่นของเรานะคะ ลงมาได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าร้านไหนที่มีวิปปิ้งครีมนะคะ อยากจะแบบว่าโรยด้วยวิปปิ้งครีม top หน้าด้วยวิปปิ้งครีมข้างบนนะคะ ก็คือใส่กาแฟไม่ต้องไม่ต้องล้นแก้วนะคะ ไม่ต้องพูน คือใส่น้อยกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็บีบวิปปิ้งครีมใส่ แต่ว่าของพี่เน่ก็คือเราเป็นร้านที่ไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะ เราก็คือใส่ไปแบบนี้ได้เลยค่ะอ่า ทำเผื่อพูนได้เลยนะคะ แล้วก็เอาซอสคาราเมลค่ะ มาโรยหน้าเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ห้า เมนูกาแฟคาราเมลค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวถึงเวลาที่พี่เนตชิมแล้วนะคะ คาราเมลอะโฟกาโต้ คาราเมลไอซ์คอฟฟี่ คาราเมลมัคคิอาโต้ร้อน คาราเมลมัคคิอาโต้เย็น แล้วก็คาราเมลมัคคิอาโต้ปั่นมาชิมกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คาราเมลอะโฟกาโต้เลยนะคะ นี่ค่ะ จริงๆบอกว่าโหไอติมเขาแน่นอนจริงๆนะคะ คือ <laughs> พี่เน่ทำต้องห้าเมนูนะคะ ไอติมยังลอยหน้าอยู่เลยค่ะ นี่ชิมเลยแล้วกัน หัวอร่อยอ่ะ อืม คือนอกจากความหอมของไอศครีมวานิลานะคะ มันมีความแบบความหวานความหอมคาราเมลเข้ามาค่ะ เป็นคาราเมลอะโฟกาโต้ที่อร่อยมาก อ่า ต่อไปนะคะก็จะมาเป็นคาราเมลไอซ์คอฟฟี่ค่ะ ก็คือเรียกว่าคนผสมกันไปเลยนั่นแหละ อืม ความหวานอันนี้คือพี่เน่บอกเลยว่าสำหรับแบบทำขายนะคะ อันนี้คือหวานได้เลยจ้ะ อันนี้คือทำขายคือหวานได้เลย เดี๋ยวต่อไปนะคะ คาราเมลมัคคิอาโต้ร้อนนะคะ ซึ่งน่าจะหายร้อนเรียบร้อยแล้ว อืม อร่อยอ่ะ คือจริงๆนะ ซอสคาราเมลของดาวินชีค่ะ เขาจะแบบ คือเขาจะมีความแบบคาราเมลหอมหวานแบบ เนี่ย มันอร่อยตั้งแต่เราแค่แตะแล้วเราเจอซอสคาราเมลเขาอะค่ะ อืม อร่อยแล้ว อืม สำหรับคนแบบชอบทานแบบพวกเมนูกาแฟนมนะคะ ต้องโดน อืม อันนี้ก็จะเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ ที่กำลังเริ่มจะละลาย อืม นมข้างล่างคือแบบหวาน <laughs> เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้คนผสมนะคะ อ่ะ มาดูดในแนวของเรานะคะ คือดูดดูดดึงเนาะ อืม คราวนี้อร่อยขึ้นเยอะเลย อืม นี่ อย่าลืมนะ ดูดดึง <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คาราเมลมัคคิอาโต้ปั่นจ้า พี่เนยจะบอกเลยว่า คือความหวานที่ใส่ตอนนี้อร่อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราทำขายอะค่ะ คือ copy สูตรไปได้เลยนะคะ ใช้ไซรัปคาราเมล แล้วก็นมผสมนะคะ แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คืออยู่ที่วัตถุดิบของแต่ละคนด้วยนะคะ บางทีไซรัปคาราเมลคนละยี่ห้อ หรือว่านมผสมคนละยี่ห้อ กาแฟคนละแบบคนละรสชาติอะไรเงี้ย ก็ยังไงไปลองปรับให้เข้ากับสูตรของร้านตัวเองได้เลยนะคะ ถ้ายังไงเราดูเราดูคลิปนี้แล้วมีคำถามอะไรหรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ อยากให้คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ พี่เน่อยากจะรู้ว่าอยากจะให้พี่เน่ทำคลิปเป็นในแนวแบบไหนนะคะ ให้เป็นแบบแนวความรู้แนวเมนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะได้หาความรู้ดีๆ เมนูดีๆนะคะ มาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับ ห้า เมนูกาแฟคาราเมลค่ะ พี่เน่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลองทำกันดูเลยจ้า ขอให้ขายดีทุกร้านนะคะ ทำทานที่บ้านก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ